อันนี้ก็คือเป็นการ test เสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้าจะนำกลับพิษณุโลกเลย ก็ตอนนี้อาจจะไว้ต้องไว้ข้างหลังรถนะครับ ทางร้านก็เลยขออนุญาตซีลกันฝนให้นะครับเผื่อลูกค้าเดินทางแล้วเจอฝนตก
ลากเลย
หรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะได้ save ไปด้วยครับ เบื้องต้นนะครับ พี่ช่างมิวครับ
ครับ
ทำไมถึงต้องซีลครับอะไรบ้าง
ฝนฝนฝนฟ้า เดี๋ยวตีให้ลูกค้าไปหน่อย เผื่อฝนตกกลางทาง
อันนี้ก็คือเบื้องต้นการซีลเลยนะครับ เราพยายามจะซีลให้แข็งแรงที่สุดหรือว่า ไม่ให้น้ำซึมรั่วเข้าไปข้างในครับ ลูกค้าก็รอนี่ อาจารย์อาร์มก็ตรวจเช็คครับ ค้าซื้ออะไรกลับบ้านด้วย ซื้อใบพัดสำรองไปด้วยนะครับผมนี่เป็นไง อาจารย์อาร์ม ครับเบื้องต้นครับลูกค้าก็ได้ลอง test บิน test อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ซีลเสร็จปุ๊บก็ให้ลูกค้านำกลับได้เลย อันนี้จะเป็นลูกค้าคนที่ผมบอกว่าตัดสินใจแค่ ห้า นาทีนะครับ สุดยอดครับยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโดรนไทยนะครับยังไงก็ฝากร้านโดรนไทยกัปตันด้วยครับ สวัสดีครับ